สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำมานะฮะเพื่อเอาใจแฟนคลับของอาร์มเลยนะฮะน้องๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วนี่สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็คืออุ๊ยกลับหัวคือ Alive by Armmakeup นะฮะซึ่งหลายๆคนได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีมาแจกนะฮะเป็นตัว tester ตัวนี้นะฮะส่งไปให้ถึงบ้านได้ลองใช้ก่อนแน่นอนสำหรับแฟนคลับอาร์มทั้งหมดเอ่อเอา ยี่สิบ คนเออแต่ว่ากิจกรรมยังไงดูท้ายคลิปละกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวอาร์มจะมาพูดถึงเจ้าตัว Alive ก่อนนะ Alive เนี่ยมันเป็น cleansing oil นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติของมันคือปราศจากน้ำหอม เป็นเวชสำอางที่สำคัญผิวแพ้งงแพ้ง่ายอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้ใช้ในปริมาณที่น้อย ไม่ต้องใช้สำลีเออ วิธีการใช้คือเนี่ย อ่ะเนี่ยลักษณะข้างในของมันจะเป็นขวดลักษณะนี้นะครับ ขวดเป็นแบบว่าลักษณะเป็นเหมือนน้ำมันออยล์อย่างเงี้ยเวลาเราใช้ก็คือเราทำไปที่หน้า นวดล้างออกให้หมดทั้งตาทั้งปากนวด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 ไปเสร็จปุ๊บแล้วเอาน้ำพรม เดี๋ยวเวลาจะทำคลิปให้แบบละเอียดให้ดูนะ แต่นี่พูดคร่าวๆแบบน้ำปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ล้างหน้าออกอาจจะใช้โฟม หรือว่าจะใช้ cleansing น้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้นะฮะเพื่อความแบบเขาเรียกว่าทำให้ความมันที่ติดค้างอยู่บนใบหน้าออกทั้งหมด แต่ว่าแนะนำว่าให้ล้างอีกครั้งหนึ่งนะฮะล้างด้วยโฟมล้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าล้างเสร็จแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้นะฮะแล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นการที่แบบว่าพี่ร่วมคิดวิเคราะห์นะฮะเพราะว่าพี่ลองใช้หลายแบรนด์แล้วพี่พูดเลยว่าเป็นในฐานะที่เป็นช่างแต่งหน้ามาใช้เคาน์เตอร์ตั้งแต่ราคาตั้งแต่ขวดละอ่ะซื้อซื้อได้ตามวัสดุสารอย่างเงี้ยไปจนไปใช้ราคาที่แบบประมาณ ห้าพัน อ่ะอันนี้ก็พูดแบบพี่พูดเลยว่าตัวเนี้ยเทียบเท่านะจ๊ะเอออันนี้ขวดเล็กนะจริงๆขวดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิกรัมนะฮะแต่ว่าตัวขวดเอออยู่นี่อยู่นี่นี่ขวดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิกรัมตัวนี้ อือหือ ใช้ดีไม่ดียังไง น้องๆหลายคนที่ได้ใช้ก็จะรู้อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือตอนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับคนที่ไม่อยากจะแบบอยากใช้ตัวเต็มเลยอ่ะเราแบบเห็นพี่ใช้แล้วแบบอยากใช้ เพราะว่าที่ใช้ตอนนี้นะออฟฟี่ชีสเค้กแมลงเนี่ยทุกคนใช้หมดพี่หญิงแย้พี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายๆคนพี่แบบว่าเอาไปให้ใช้แล้วเขาแบบติดใจพี่นิกกี้คนแรกเลยโอ้ใครได้ดูพี่นิกกี้พี่นิกกี้ก็บอกเฮ้ยอ่ามันเลิศมากเพราะพี่นิกกี้เขาต้องแต่งตาเข้มหน่อยเนี่ยเพราะทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องแป้งของน้องอะไรอย่างเงี้ยเลิศทุกคนบอกว่าชอบล้างตาออกง่ายล้างทุกอย่างออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญตอนนี้ราคาฮะโปรโมชั่นใครซื้อตอนนี้นะฮะจากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยเออถ้าเกิดอยากรู้ยังไงก็ตามไปดูใน ไอ จี ของ Alive by Armmakeup ด้านล่างนี้ดูส่วนกติกาการแจกนะฮะสำหรับเจ้าตัว tester ทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะฮะสำหรับน้องๆที่อยากได้ไปทดลองใช้ง่ายๆเลยนะฮะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปใน ไอ จี นะฮะของ Alive by Armmakeup ด้านล่างนี้นะฮะแล้วพี่จะมีรูปเจ้าตัวอันนี้อยู่นะฮะเราเขียนว่าเป็นกิจกรรมแจกให้น้องๆเนี่ยบอกนะฮะอย่างแรกคือกดไลค์เข้าไปในเพจก่อนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วกดไลค์เข้าไปใน ไอ จี นั้นพอเข้าไปใน ไอ จี ปุ๊บเจอรูปนั้นปุ๊บนะฮะให้น้องๆเขียนข้างล่างเลยฮะว่าคุณสมบัติเนี่ยวิธีการใช้เจ้า Alive by Armmakeup เนี่ยใช้ยังไง ใครอธิบายได้ละเอียดได้แซ่บได้โดนใจพี่นะฮะพี่จะเลือกทั้งหมด สิบ คนประกาศรายชื่อแล้วส่งที่อยู่เข้ามา จะคือจะประกาศใน ไอ จี นะ แล้วเอาที่อยู่มาแล้วพี่จะส่งเจ้าตัว tester ตัวเนี้ยเอาไปให้ลองใช้กันเลยนะฮะทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมนะฮะมาร่วมกิจกรรมนี้รับรองว่าแจกจริงแจกแน่นอนติดตามได้ใน ไอ จี Alive by Armmakeup แล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อแล้วเป็นคนแต่งหน้าแนะนำเลยนะ Alive ใช้ดีจริง ใครลองใช้แล้วจะรู้นะจ๊ะอย่างตัวนี้ แล้วเดี๋ยววันหลังที่จะมาแบบล้างหน้าให้เต็มๆให้ดูว่าล้างหน้าที่ถูกต้องด้วย Alive by Arm เนี่ยล้างยังไง ยังไงก็ไปแล้วนะจ๊ะ bye bye ครั้งหน้าจะมาพูดถึงอะไรก็อย่าลืมนะฮะแล้วอย่าลืมนะเออเดี๋ยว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 บอกก่อนว่าจะให้ถึงวันไหนนะฮะเดี๋ยวพี่มาประกาศผลวันที่ สิบสี่ แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปญี่ปุ่น ก็ให้เวลาน้องๆหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเม้นตอบกันพรึบพรับนิดนึงนะฮะ ดูรูปดีๆนะฮะ ไม่ใช่ใน ไอ จี พี่นะ ใน ไอ จี ของ Alive นะฮะนะฮะ แต่พี่จะเป็นคนไปขัดเรื่องน้องๆเอง อันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ